สวัสดีครับวันนี้จะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาไปดู โรงเรียนว่ายน้ำของกันนะครับ ชื่อว่า MantaKids นะครับ ตามกันเลยนะครับ มาวัดไข้กันนะครับ ที่นี่มีสระเล็กกับสระใหญ่นะครับ แต่ว่าก็จะพาไปดูสระเล็กกันนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ ตรงนี้คือที่เปลี่ยนชุดสำหรับเด็กนะครับ แล้วอันนี้คือห้องน้ำนะครับ อันนี้คือล็อกเกอร์นะคะ นี่ล็อกเกอร์ ด้านในก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่ายังไม่มีใครมานะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะครับ นี่อันนี้คือที่ ล้างตัวนะครับ แล้วก็มี เป็นน้ำพุนี้ด้วยนะครับ นี่ปุ๊บ ไม่เป็นไรครับ แล้วมาดูตรงนี้กันนะคะ แล้วช่วงนี้กำลังมี โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ แล้วเราก็ต้อง ใส่แบบนี้ครับให้เว้นระยะห่าง อันนี้คือสระเล็กที่ก็เรียนตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตอนนี้โตแล้วเรียนไม่ได้นะครับ สระเล็กก็จะไม่สูงมากสระเล็กจะ น้อยๆไม่สูง นี่ไงครับถ้าเข้าจึ๊บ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 แล้วก็ลง แล้วก็จะไม่ลงครับ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งนึงเลยนะครับ ไปสระใหญ่กัน สระใหญ่ตอนนี้ก็เรียกสระใหญ่เลยนะครับ ไปดูสระใหญ่กันเลยนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องของผู้ปกครองนะครับ ไว้แบบเหมือนทำงานอย่างนี้นะครับ ไปเลยนะครับ ไปเลย นะถึงแล้วครับ อันนี้คือสระใหญ่ของกันนะครับ ทำไมนะครับ อันนี้ลูกบอล แล้วนี่ก็ สมบัติเหรียญ <laughs> ก็ชอบเรียกแบบนี้ ก็มีฟินด้วยนะครับ เอาไว้ให้ว่ายน้ำไวๆนะครับ ในนี้ก็คือโฟมนะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือสไลเดอร์ แล้วก็มีโขนตรงนั้นด้วยครับ ก็มีที่ไว้แบบเหมือนเดินเดินคอยโขนอย่างนี้ไงครับ เดินถึงไหน แล้วก็ ใครที่ แบบอยากตกแล้วก็ตกไปเลย ตรงไหนอะครับ ได้เวลาที่ก้าต้องเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวก้าขอตัวไปเรียนก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ออก้าว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืม
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง
บ๊ายบา
ให้นะครับบาย
ย